ที่บ้านญาติโยมคนไหนมีเยอะ ก็สามารถเพาะพันธุ์และ ปลูกไว้เป็น ยาสมุนไพรพื้นบ้าน ทิ้งไว้เวลาเราเจ็บป่วยเนี่ย เราสามารถเด็ด เอามาเคี่ยวได้เลยก็ได้หรือ เอาไป ตากแห้งแล้วไปต้มกับ น้ำร้อนก็ได้ ก็คลิปนี้แค่มานำเสนอเรื่อง ฟ้าทะลายโจร พืชสมุนไพรของพื้นบ้านของคนไทยเรา อย่าทิ้ง สามารถ เอามาช่วยตอนเจ็บคอและเป็นไข้เป็นหวัดได้ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้ คลิปวันนั้นได้อัปเดตเรื่อง ต้นไม้เสร็จแล้วก็มีต้นฟ้าทะลายโจรด้วยเดี๋ยววันนี้พระจะพา มาดู หลวงพี่เขาเอาไปลงดินแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฟ้าทะลายโจร เป็น สมุนไพร พื้นบ้านของคนไทยเรา ว่าเอามาลงดินแล้วเป็นยังไงบ้างมา นี่นะ เนี่ยลงดินอยู่ ที่ นำกระเบื้องเอามากันนี้ ไม่ใช่กระถางต้นไม้นะเนื่องจากหมาเนี่ยมันชอบเอาเข้ามาตะกุยก็เนี่ยลงดินแล้ว เนี่ยเป็นต้นฟ้าทะลายโจรเขา เชื่อกันตอนนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเขาเชื่อกันว่า สามารถกินแล้วต้านพวกไวรัสได้ ถ้าเป็น ใบสดๆเนี่ยเขา มักจะนำเอาไป ต้มกับน้ำต้มกับน้ำร้อนเนี่ยเอามาดื่มกันและถ้าบางคนเนี่ย เอาไปเคี่ยวเด็ดแล้วเอาไปเคี่ยวได้แต่ สำหรับพระเนี่ยคงไม่ได้อะมันขมเกินแต่ ทุกวันนี้ก็ ทำว่าชันอยู่ไหมก็ชันอยู่แต่เป็นแคปซูลนะเป็นแคปซูลที่เขาอัด เป็นแคปซูลแล้ว สามารถเอามาชันได้และ เอามา กินได้ เพราะเนื่องจากมันไม่มีรสขมมาก ไปอยู่ตรงนั้นก็ได้นะถ้าแสงสว่างเกินไปนี่นะเป็น ฟ้าทะลายโจร ต้นตอนนี้สมบูรณ์มากเลยเนื่องจาก ไม่มีพื้นที่ที่จะ ปลูกมันเป็นปูน ก็เลยเอาไอ้โกที่เขาไม่ได้ใช้แล้วโกที่ วางกระดูกอ่ะเขาไม่ได้ใช้แล้วลือมาก็เอาดินมา ลงเสร็จแล้วก็ เอาต้นมาลง เนี่ยตอนนี้โดนน้ำฝนใหม่ๆใบกำลังเคี่ยวดีเลย เนี่ย ก็ ถ้า ที่บ้านญาติโยมคนไหนมีเยอะ ก็สามารถเพาะพันธุ์และ ปลูกไว้เป็น ยาสมุนไพรพื้นบ้าน ทิ้งไว้เวลาเราเจ็บป่วยเนี่ย เราสามารถเด็ด เอามาเคี่ยวได้เลยก็ได้หรือ เอาไป ตากแห้งแล้วไปต้มกับ น้ำร้อนก็ได้ ก็คลิปนี้แค่มานำเสนอเรื่อง ฟ้าทะลายโจร พืชสมุนไพรของพื้นบ้านของคนไทยเรา อย่าทิ้ง สามารถ เอามาช่วยตอนเจ็บคอ และเป็นไข้เป็นหวัดได้ก็คลิปนี้ถ้าดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดติดตามให้ช่องนา PREECHA เมืองแมวด้วยก็จบคลิปเพียงเท่านี้ขอเจริญพร